ฮัลโหลกลับแล้วครับผม อันนี้ก็เป็น SneakPeek ตัวสองครับผมของเดือนสิงหาครับผม ซึ่งมันมาแปะอีกแล้ว <laughs> มันหลุดธีมอีกแล้วนะครับผม จากวันเมื่อวานนะตัวของซัมเมอร์เนาะที่เป็นเปียโตกับตัวของซิลนะครับผม เดี๋ยววันนี้มันคืออะไรนะครับผม มาดูกันดีกว่าครับผม มาจุกเกาะเลย Next time baby Next time baby <laughs> อ่ะอีกดูอีกแล้วโคตรโคตรเท่อืม โอเค เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่าว่าทั้งสามตัวนี้มันคือใครกันนะ โอเค ตัวแรกนะผมที่เห็นในหน้าปกนะผมนั่นคือ Rescue นะผม หรือว่าถ้าคนใส่จริงๆน่าชื่อ Pepper Pot นะผมไม่แน่ใจนะผมเพราะเพราะว่า Rescue มีคนใส่เยอะ แต่หลักๆก็คือไอ้ Pepper Pot นะครับผม คนแรกคือเอ่อ Rescue นะผม โอเค ตัวที่สองนะผมเห็นนั่นคือ Hulkbuster นะผม อันนี้คือ U ใหม่ของ Hulkbuster นะผม โอเค U U สุดท้ายครับผม มันเป็น U ของ War Machine นะผม หรือคนใส่นั่นก็คือ James Rhodes นะผม ซึ่งทั้งสามตัวเนี้ย U เขาว่ามันชื่อว่า สามศูนย์เก้าเก้า อีกแล้วนะผม อันนี้ไม่ไม่รังเกียจนะ แต่ว่า Rescue ก็มี U Classic War Machine ก็มี U U ยังเยอะยังแยะ ทำไมไม่เลือกมา <laughs> ทำไมเลือก สามศูนย์เก้าเก้า ก่อน ช่างมันนะผม มันทำมาแล้วไม่เป็นไรนะผม เดี๋ยวค่อยว่ากันนะผม เดี๋ยวมาคุยกันว่าทั้งสามตัวนี้เป็นยังไงนะผม ทีนี้ผมจะมาพูดทั้งสามตัวเลยแล้วกัน เพราะว่าสามตัวเนี้ยมันคล้ายๆกันนะผม War Machine Hulkbuster แล้วก็ Rescue นะผม ซึ่งทั้งสามตัวเนี้ยมันเป็น meta ยุคสมัยที่ World Boss เพิ่งมาใหม่ๆ นั่นคือช่วงประมาณประมาณสาม สามสี่ปีอะช่วงที่ Infinity Infinity War กับ Endgame กำลังมาผม ซึ่งยุคนั้นนะ World Boss Ultimate กำลังบูมเลยครับผม ซึ่งมันก็มันก็คือยุคนั้นอะแล้วพอยุคนั้นนะครับทำให้ตัวพวกมันตก meta แล้ว meta ที่มันแบบว่ามี iframe เยอะๆ อะไรประมาณนี้ก็ไม่เยอะมากก็พอมีมี iframe มีเน้นแรงอะไรประมาณนี้ผมเนี่ยเน้นแรงเน้น boost damage เนี่ยผมอายุเก่าเขานะ ยังไม่ซื้อนะครับผมอ่า นี่อัน Hulkbuster จะมีลดเกราะนิดนึง แต่ iframe เยอะเห็นไหม iframe สามสามเลย คือยุคยุคนั้นก็คือเน้น iframe จริง เน้น iframe เน้น boost damage อะไรประมาณนี้ผม เน้น skill พลิ้วอะไรประมาณนี้ผม ซึ่งมันตก meta แล้วพูดตามตรงครับผม ผมเดาว่าทั้งสามตัวเนี้ยมาเป็นแก๊งเนี่ยไม่หนีหนีไม่พ้นตัวของ Awaken แน่เลย อันนี้ผมเดานะ ยังไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันดูปูทางไปทาง Awaken มากๆ เพราะว่าสามตัวเนี้ยมาเป็นเซตแล้วอะน่าจะเออมีโอกาสเป็นไปได้ที่เป็น Awaken ถ้าอยู่มาก็ก็คาดหวังว่าคาดหวังว่าก็ให้มันเป็นตัว meta หน่อย อย่าง War Machine ถือว่าเมื่อก่อนถ้าเป็นถ้าเป็นสมัยนั้นคือ meta เขาเลย เพราะว่ามันเป็นตัวที่ตีแรงมากนะผมสมัยก่อนนะ ตีพวก Midnight อะไรมาเนี้ยตีแรงสุดๆนะผม เพราะมี lead เลยเห็นไหม lead กายภาพ มันเลยไม่ต้องพึ่งใครเลย Rescue ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะก็คือมันจะเป็นตัวเหมือนไปทาง เอ ซี มากกว่า เพราะว่ามันเป็นเน้น summon นะผม เน้น summon เน้นเน้นถึกอะไรประมาณนี้ครับผม ส่วน Hulkbuster คือไม่สุดสักทางครับผม จะ World Boss ก็ไม่เชิง จะ เอ บี เอ่อ พี พี ก็ไม่ใช่นะผม อันนี้คือตัวไม่สุดสักทาง ก็ขอแค่ว่าให้มันไปสุดทางสักไปสุดทางแล้วกัน World Boss ก็ยังดีครับผม มีแบบสะสมเสียหาย มีลดเกราะ มี boost damage อะไรประมาณนี้ครับผม มีแววว่าไอ้ War Machine จะกลับขึ้น meta นะผม พอๆกับ Human Torch นะผม ที่เกือบเคยเกือบตก meta แล้วก็เป็น meta เลยนะผม War Machine น่าจะเป็นหนึ่งในตัวนั้นด้วยนะผม เคยแรงมาก่อน ถ้ามี Awaken แล้วมี U ใหม่คือแรงแน่นอนอะไรประมาณนี้ครับผม ก็ขอแค่แค่ War Machine ให้มันแรงนะผม โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผม SneakPeek หน้า ยังเดาธีมไม่ออกอีกแล้วอะ <laughs> ถึงแม้จะมี ถึงแม้บอกธีมสามศูนย์เก้าเก้าบอกธีม summer อะไรเงี้ย ยังเดาไม่ออกว่า tier สามเป็นใคร ยังเดาไม่ออกว่าอันนี้คือธีมอะไร เพราะมันมั่วซั่วมากนะผม มันไม่ได้เหมือนพวกแบบไอตัวของไอเนี่ย patch ไอเจ็ดปีอะที่จะเป็นตัวของอิลูมินาติอะแต่ว่ามันธีมเสื้อมันมั่วซั่วไปหน่อย แต่ว่าอย่างน้อยมันก็คืออย่างน้อยก็เราก็เราได้คือมันคืออิลูมินาติครับผม อันนี้คือคือไม่รู้เลย <laughs> ทั้งสามศูนย์เก้าเก้าทั้ง summer มันมั่วมากนะผม ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่า tier สามเป็นใครครับผม ต้องรอดูอีกทีครับผม patch อ่า SneakPeek หน้าครับผมวันนี้ก็ไปก่อนนะครับผม เจอกันนะผม